เอาละครับวันนี้ทุกคนครับวันนี้เราจะมาสิงคุณมากกันนะครับในเมื่อมาเขาเล่นรหัสผมอยู่นะครับณตอนนี้เขากำลังเล่นโรแมนอย่างสนุกสนานนะครับ
แตกหนึ่ง
และเมื่อเรามาอยู่ที่ stream ของเราเราก็จะเห็น stream ของเราขึ้นว่าเชื่อมต่อนะครับ
เชื่อมต่อ
แค่เรากดคำว่าเชื่อมต่อตรงนี้หรือว่า connect นะครับเราจะไปเข้าควบคุมตัวของเขาโดยที่เหมือนมีสองบุคลิกอยู่นั่นเอง
เฮ้ย
ฮะ
เอื้อแตกหนึ่ง โอ้กูโคตรมันเลยอะตอนเนี้ยเสียงเพลงเสียงเมโลดี้อันนี้แม่งพอว่ะ
อ๋อมันมากใช่มันมากแป๊บหนึ่งกันละกันมันมาก
เฮ้ย ไอ้ชิบหาย
พี่ทีมใจเย็นพี่ทีมใจเย็น
เอะ อ้าว เสียงอะไรหลุดอ๋อ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อนกูกลับก่อนกูกลับก่อน
อ่า
ไม่เสียงเกม TF2 ไม่มีอ่ะ
ตอนนี้ข้าเราได้อยู่ในช่วงของการควบคุมคุณมาเรียบร้อยแล้วนะครับอือ
กูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยทีมเดี๋ยวก่อนโอ้ เดี๋ยวก่อนนะใส่หูฟังกูหลุดเหรอไม่นี่ ทีมจะมาเล่นไหมอ่ะ โอเค
<laughs> ไปกันละ
<laughs> อ่า
ตอนนี้เราได้เข้าสู่กระบวนการการยิงแล้ว
โอเค โอเค เราคือสองร่างในโอ้ยไอ้เหี้ยเสียง
ไม่ได้ถอยหลัง
ไม่ถอยหลังทำไมอะไรเดินหน้า เอ้ย เออนั่นแหละ
มาเดี๋ยวทีจะเป็นคนฟังเสียงให้
กูไม่ได้ยินเสียงเฮียอะไรเลยกูไม่ได้ยินเฮียอะไรเลยตอนเนี้ย
เขามีสองส่วน้บุคคลในหนึ่ง
โอ โอ้โอเค
เดียวกัน
โอ้โหไอ้เหี้ย แม่งสแปมมาอย่างนั้นเลย
ขอหนึ่งขอดูของหน่อยนะ
ของอะไรเอ่ย
มาใช่ครับประมาณนี้เหรอ item โอเค
เฮ้ย ใครควบคุมข้า Fight with your own demon โอ้ย
ดู พี่ทีมดู
เออ
นี่มัน two in
To my in To my Ivan body น้อง
Fight with your own demon ไม่นี่คือร่างกายฉันอย่ามายุ่ง เนี่ยกูจะฆ่าสเกลให้ได้ดูนะ เนี่ยได้แล้ว
มาเมื่อกี้ที่เป็นคนกดยิง
แต่ชื่อว่าไอจิน
อ่ะมากดไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เมื่อกี้ที่เป็นคนกด
มากดแล้วเมื่อกี้ มึงอย่ากด detonate ไอ้สัตว์
อยากจะดีเทเนต
อย่าระเบิดเชียวนะ เฮ้ย เอาแล้วกูเข้าแล้วเข้าโหมดบ้าคลั่ง งิวงิวเอาเหี้ย
ไม่โดนเลยไม่โดนเลย
เอา
พี่
ไอ้ เมื่อกี้เมาส์กูค้าง
ทีมไม่ได้ควบคุมนะไม่ได้แตะอะไรด้วย
เออรู้แล้ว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 
แต่ แล้วก็จริงๆทีมใช้จอยถ้าหากทีมใช้จอยก็จะเป็นประมาณนี้
กูไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลย เด้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยติดเอ้ยใครยิงวะอ๋อ Fighting with your own demon เมดิครับมาเลย Fighting with your own demon <laughs> ไอทีม
อะไร
ยัง ไม่เอา
<laughs>
กูจะทำไงอะ อืม ฟังให้ละ เมดิก พร้อมไหม กูพร้อมอุ้ยเฮีย โอ้ยด้านบนก็มีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แหกเลย
เก็บเลือด โอ้ย Fighting with your own demon เออ
มาลอง
แม่งมีติ๊กกี้แปะอยู่ฮะ
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงทีมจบตานี้กูออกให้
ไม่จำเลยแต่ <laughs> ทีมคุมมาแหละ
ไอ้เหี้ย ทำคอนเทนต์เหรอ
<laughs>
มึงหิวคอนเทนต์เหรอเพื่อน อู้แตกเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่แตก
เฮ้ยสปายโอเคโอเค มาโดนเบิดเอ้ยไม่โดนนะเอ้ยโดนอยู่เว้ยแล้วทำไมมันไม่โดน
อะไรพี่
อ้าวเหี้ย
อ่ะเรียบร้อยมันปิว ไปไหนวะ โอเคไปตายตรงนู้น
ตายแล้ว เดี๋ยวกูออกให้ทีมเดี๋ยวปรับให้แป๊บนึงนะ มันจบแล้วใช่ปะ
ใช่
เออจบแล้วโอเคเฮ้ยเมาส์กูขยับไม่ได้เดี๋ยว เมาส์กูขยับไม่ได้ กูจะออกเกมกูออกไม่ได้ ไอทีมเร็ว
อะไร
กูจะออกเกม
เฮ้ยทีมยกมือขึ้นแล้วเนี่ยมาทีมไม่ได้จับเมาส์ไม่ได้อะไรเลย
จะออกให้ เลิกควบคุมกูได้เลยเดี๋ยวก่อนนะ กูควบคุมอะไรไม่ได้
พี่ทีมผมไปละ
ครับ
อ้าว
Say goodbye.
ทีมกูออกไม่ได้กูออกไง แม่งตัก แป๊บนึงนะ เดี๋ยวกูปรับตั้งค่าคืนให้มึงก่อน
โอเค
Flip View Model นี่
อืมนั่นแหละ
โอเค แล้วทีมใช้อะไรควบคุมกูเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
มาไม่รู้จริงเหรอมา อันนี้ทีมถามก่อนทีมถามก่อนมาไม่รู้จริงเหรอ
ไอ ไอ้นี่เด็กเหรอ
อะไรนะไม่ไม่ไม่
ไอ้นี่เด็กเหรอ
ไม่มันเป็นระบบของ Steam เลยมา
เหรอ
ใช่มันจะขึ้นเชื่อมต่อให้เลย ก็ทีมก็พูดอยู่ไงถ้าสมมติว่าทีมเข้ารหัสมาหรือว่ามาเข้ารหัสทีมอ่ะแล้วแบบอยู่ในรหัสสองคนพร้อมกันอ่ะ มันจะไม่สามารถสมมุติว่าอ่ะทีมเล่นอ่ะเหมือนที่มาเป็นเมื่อกี้นี้มาเล่นทีมประเทศอยู่แล้วทีมก็จะเล่นทีมประเทศมันจะขึ้นว่าเชื่อมต่อ
เออ อ้าวเฮีย
ถ้ากดปุ๊บมันก็จะเข้าไปเชื่อมตัวมาเลยเว้ยเราสามารถควบคุมได้สองคนเลยประมาณนั้น
โอ้โห
เออว่ะ
Fighting with your own demon
เออว่ะ เฮ้ย
อะไรอะ
โอ้ทีมไม่เคยคิด ถ้าสมมติทีมซื้อเกมหนึ่งมาที่มันเล่นได้สองคนเออแต่ว่ามันต้องเป็นเกมที่แบบว่าต้องอยู่ใกล้ๆกันเท่านั้นอ่ะ
อ่าฮะ เออ
แล้วถ้าสมมติทีมเอารหัสให้มา แล้วมาก็เข้า แล้วก็เสียบจอยเล่นคู่ เท่ากับว่าเราสามารถเล่นด้วยกันได้โดยที่ไม่ต้อง
เออ
ได้หรือเปล่าวะ
ได้แหละกูว่าได้
เออว่ะแต่มันมีระบบของไอวีโหมดอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
อ่าฮะ
อือฮึ
เดี๋ยวกู
น่าสนใจใช่ไหม
ใช้โทรศัพท์ เออน่าสนใจดี